สวัสดีจ้าทุกคนน้องแม่ไก่พามาเก็บเห็ดมื้อนี้พี่น้อง มึงสิให้เมืองเห็ด <laughs> เห็ด เห็ดเพิงยักษ์ อุ้ยพุ่นนะพี่น้องเอ้ย มึงเอ้ย เพีย มึงดอกนี่ว่ามันตั้งโฮม เน่าป่ะเนี่ย มึง อุ้ยพุ่นนะพี่น้อง <laughs> มันก็อยากเฒ่าแล้วเนาะอันนี้แม่ไก่สิบ่เอา มึง จ้ะ โอ้ย กระดอกกระเดี่ยอุ้ย พุ่น ป้าดเพียพี่น้องเอ้ย บางนึงฝนตกบ่ได้มา บางอันก็สิเฒ่าแล้ว ป้าดพุ่นนะ ข้างทางเลยเนี่ยจ้ะ อืม จ้ะพุ่นพี่น้อง จ้ะ ป้าดเห็ดเพิง เห็ดเพิงหวาน อู้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง <laughs> ดอกนี่ <laughs> ดอกนี่ ดอกบักใหญ่ คุณนะพี่น้อง เฒ่า อันใดเฒ่าใกล้กับสิบ่เอาเนาะจ้ะ พี่น้องมึง <laughs> เห็ดมีแต่ดอกงามๆเห็ดเพิงหวาน นี่มาเห็นกลุ่มหนึงแล้ว มึงพี่น้อง แล้วใกล้กับสิตัดขา ใกล้กับสิตัดขาออกนะจ๊ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยฝนตกบ่ได้มาเมืองซุมนี่กะ แก่แล้ว นี่ซุมนี่กะ แก่แต่ว่าเห็นกินได้อยู่เด้อจ้ะให้ไปเอาตัวนี้มันออกพี่น้อง เพราะว่าขามันยังดีอยู่พุ่นนะขาขาเห็ด เอา รถเก็บอยู่ข้างทางเลยเนี่ยจ้ะรถแล่นผ่านไปผ่านมา <laughs> เมืองเห็ดพี่น้องขายังดีอยู่ขาเนี่ยกินแซ่บ หวานกรุบกรุบ พุ่นนะ เฮลิสตูแล้วปะ
Mm.
ประมาณว่าสามดอก สามสามดอกนี่เต็มกับคุ พุ่นนะจ้ะอันนี้ อันนี้คือกินได้หมด แต่ว่าจังเสียพี่น้องให้เอาอันนี้มันออก แล้วใกล้ก็สิเอาไปน้ำเนาะเสียดายเพราะว่า อันนี้มันกินได้เอาเอาแต่โฟมมันออกเมืองขามันยังดีๆอยู่ คุณนะ พี่น้อง อันนี้มันก็ยังดีๆอยู่ ไปฮอดบ้านใกล้กติไปนั่นอีกโอ้ยอันนี้ขามันเน่าแล้วพี่น้องแต่เสียดายฮะป๊าป๊า
Kaputt?
เยอะแต่ว่าดอกมันดีได้พี่น้องพุ่นนะโอ้ป๊าป๊าเอาดอกมันก่อนบ่เอาดอกเห็ดเห็ดเห็ดหาดูทอกเทเลโฟนบ่แม่นทายแล้วบ่แม่นทายแล้วไปฮอดบ้านอันนี้คือสิได้เอาทิ้งป๊าป๊าเห็นไหมได้เออแล้วโอ้เสียดายคักมึงเนี่ยพี่น้องเพราะว่าฝนตกใกล้บ่ได้มาขึ้นมาเมืองเจออีกแล้วจ้าโอ้ยพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งอ้วนตุ๊กปุ๊กอยู่อ้วนคือคนมาเก็บเลยโอ้ยเจออีกแล้วพี่น้องโอ้ยพุ่นนะอืมพูนเจออีกแล้วซุ้มหนึ่งซุ้มดอกง่ายๆก็ไปใส่ไว้ในรถหาอันย่างล่อเก็บน้ำมันทางเอาได้พี่น้องใกล้บัวเขาป่านี่เห็นบ่ได้อีกแล้วแต่ดอกงามๆหารอกินน้ำขังถนนนี่อีกจ้ะทุกคนกำลังงามเลยคุณนะพี่น้องอันตะออดแล้วอันเป็นคนขับรถจ้ะแล้วลงมาทายให้บ่ได้เพราะว่าหามีรถมานะจ้ะเพราะว่าไม่ใกล้จอดมึงพี่น้อง <laughs> ตุกปุกติ๊กปิ๊กพุ่นโซเฟอร์จอดอยู่พุ่นเพราะว่าต้องขยับรถเนาะจ้ะเพราะว่าขวางถนนเขาต้องคอยขยับรถแล้วก็เลยมาทายให้บ่ได้มาเรา <laughs> หารอเก็บน้ำทางอันนี้ก็อีกหนึ่งดอกนะคะงามๆพี่น้องแต่ว่าเห็ดซุ้มนี่ก็บ่แน่ใจว่ากินได้บ่นี่นะบ่แน่ใจว่ากินได้บ่สีงามๆพี่น้องนะก็บ่เคยกินอันใดก็บ่เคยกินก็บ่กล้ากินช่วงนี้เห็ดเผิ่งกำลังขึ้นพี่น้องกำลังงามถ้าเก็บซาก็นี่ก็สิเน่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นตุมุตมิหน่อยๆพี่น้องยังเสียอ่อนๆกำลังกินแซ่บป้าป้าเอากระคู่มาให้นะแล้วเบิดเตอ <laughs> ว่างั้นนี่พี่น้องมาคือไก่แท้เฮ็ดตอกปอกอยู่อันนี้อีหยังนี่คือบ่เห็นมีดอก อืม อันนี้เน่าไหมเนี่ย ดูก่อน พี่น้อง ถ้าดอกมันบ่นั่นเขาก็แกะอันนี้ออก นี่ขาวจุนพูน ขาดีๆอยู่ ถ้าขาดีๆก็เอา เพราะว่าไก่มากกินขา นี่ถ้าเน่าก็ตบ นี่งามๆเลย มันสิมีอันดอกสีส้ม สีแดง แล้วก็สีขาวจังซี้พี่น้อง แต่จังจะกินแซ่บ เนี่ยคือเห็ด เห็ดโคนบ้านเขา น้ำอ่ะ นี่อีกจ้ะทุกคน เห็นไหม ตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กเลย เหมือนคนมาเก็บเลย เนี่ยยำกุ๊บกุ๊บกุ๊บ น้ำ เอออันนี้พี่น้อง โอ้ย คู่แฝด <laughs> ทวิลลิง ฮะป๊าป๊า
อืม
เห็ดแฝด ไปบ้านก็ที่เอาไปล้าง แล้วก็ผ่า ดีๆพี่น้อง โอ้ย หัก อืม เสียดายแท้ เอาก่อน เด็ก เด็กคำหนึ่งคุณเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ขามันน่ะแสบ ดอกมัน ยำกรุบกรุบดิดิ ไปพี่น้อง เต็มกระคุแล้ว ผู้ใดจะกินแกงเห็ดมาเด้อจ้า เอายานางมานำเด้อ ได้แล้วกระคุหนึ่งหลังรถก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีหม่องใส่แล้วใกล้ก็สิเก็บซ้ำนี่แหละจ้ะ <laughs>